สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับผมครับโจ้เปรมศักดิ์เพียรพนิชแล้วก็รายการ CarOnline Radio ทางช่องทาง YouTube ครับวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวครับมากับอาลองครับ
ค่ะอลองค่ะออนไลน์นะคะธัญลักษณ์เสนีวงศ์ณอยุธยาค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวคันนี้นะคะ เชิญคุณโจ้ต่อเลยค่ะ
ครับวันนี้เราจะมาอยู่กับตัว
ค่ะ
HRV นะครับตัวนี้เป็นตัว Model Change นะครับแล้วก็มาแบบไม่ธรรมดาคือมาเป็นแบบเครื่องยนต์ไฮบริดหรือว่า E:HEV ซึ่งทาง Honda ใช้ชื่อนี้อยู่นะครับไม่มีตัวเครื่องยนต์สันดาปแบบปกติแล้วเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆไม่มีนะครับแล้วก็มาทั้งหมด สาม รุ่นย่อยนะครับแต่วันนี้ที่เราจะมาดูเนี่ยเป็นตัวท็อปเลยก็คือตัว RS นะครับรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับภายนอกภายในยังไงนะครับแล้วก็กำลังเครื่องยนต์คร่าวๆก่อนแล้วกันเป็นการ preview สั้นๆนะครับก่อนที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้นะครับราคาก็ยังไม่บอกว่าเท่าไหร่นะครับตามผมมาเลยครับว่ามีรายละเอียดยังไงบ้างครับแน่นอนครับสัญลักษณ์นะครับที่บ่งบอกความเป็น E:HEV ก็คือตัวโลโก้ H แล้วก็มีพื้นข้างล่างเนี่ยครับเป็นสีน้ำเงินเข้มๆตรงนี้นะครับกระจังหน้ามาแบบใหม่เลยนะใครที่เห็นในรูปหลุดมาหรือว่ารูป render มาเนี่ยไม่ใช่เลยนะครับเป็น dot dot มานะครับเป็นโครเมียมเหมือนอยู่ในอวกาศนะครับเป็นสมัยนิยมเลยตอนนี้นะครับแล้วความบ่งบอกที่เป็นตัวท็อปนะครับอยู่กระจังหน้าก็จะมีสัญลักษณ์โลโก้
อืม
RS อยู่ตรงนี้นะครับไฟหน้านะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็มีตัวเป็นโปรเจคเตอร์อยู่ข้างในด้วยนะ Daytime Running Light นะครับรวมมาถึงตัวไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี เป็น dot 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 เลยนะครับโลโก้ข้างล่างครับนี่ครับ R นี่
เออเนี่ยไอตัวเส้นสีแดงเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเป็นกิมมิคด้วย
นะครับเป็นกิมมิค
นะคะ ค่ะ
ก็ย้อนมาถึงในเรื่องของอัตราการเต้นของหัวใจเป็น heartbeat อย่างนั้นเลยนะครับเป็นกิมมิคเล็กๆนะครับอันนี้ก็จะมีอยู่
อืม ค่ะ ก็เลยเป็นเส้นสีแดง
ในทุกรุ่น นะครับ
ค่ะ คือ
ถัดมาด้านข้างนะครับยางนะครับใช้ของ Bridgestone ครับเป็นรุ่น Alenza นะครับใช้ยางขนาด สอง สอง ห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับอันนี้เข้ามาปุ๊บนะดู ground clearance อันเนี้ยสูงขึ้นกว่ารุ่นเดิมแน่นอนนะครับเท่าไหร่เนี่ยผมยังไม่ได้ดูสเปคนะอันนี้ก็จะเป็น preview ข้างๆนะครับลุยน้ำได้มากขึ้นนะถ้าดูอย่างนี้นี่นะครับ
อือฮึสูงขึ้นนะ
สูงขึ้นครับ
ค่ะ
ไฟอ่าไม่ใช่ไฟไฟเลี้ยวนะครับอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับกุญแจเป็นแบบ keyless entry นะครับมีรูกุญแจอยู่ไม่ต้องงัดนะอันนี้ก็ไม่ได้ซ่อนนะครับข้างหลังนะครับที่เปิดประตูก็มาซ่อนอยู่ตำแหน่งเดิมยังเหมือนเดิมอยู่นะครับตรงนี้นะครับกิมมิคเขาเล็กๆน้อยๆนะครับก็จะมีตัวด้านหลังตรงนี้นะครับโอ้นี่อยากให้ดูในเรื่องของไฟท้ายนะครับมาเป็นเส้นยาวเลยนะครับตามสมัยนิยมนะครับแล้วก็มีเป็น แอล อี ดี มาไฟเบรกมาสัญลักษณ์โลโก้ RS นะครับ E:HEV อันนี้เป็นไฟทับทิมนะอันนี้เป็นไฟทับทิมนะครับ
โอ้นี่ท่อไอเสียอยู่ลึกเลยนะ
อยู่ลึกครับ
ดีจัง
อ่า
มองไม่เห็น
แล้วก็กล้องมองหลังอยู่ตรงนี้นะครับตัวฝาท้ายนะเขาชูเลยว่าเป็นแบบ hands-free นะครับ
อืม
เตะเปิดเตะปิดได้นะครับ เตะเปิดเตะปิดได้
แล้วก็มีเป็น step ด้วยใช่ป่ะ
ใช่ครับ อันนี้ก็สามารถล็อกได้
อือฮึ
แล้วนอกจากนี้ครับเขายังมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆอยู่นะครับ
ค่ะ
คือต้องให้กล้องเข้ามาอยู่ใกล้ๆแล้วนะครับ
<laughs> อ่ะเตะเปิดปิด
อ่ะอันนี้ก็ได้
ใช้มือ
ใช้มือก็ได้นะครับ
<coughs>
มันจะมีตำแหน่งนะครับ ที่กดแล้วคุณเดินห่างจากรถไปปุ๊บเนี่ยฝาท้ายจะปิด คุณกดตัวนี้
อือฮึ อ่ะเดินออก
นะครับแล้วกุญแจอยู่ที่ผมเนี่ย ผมก็เดินออก พอถึงระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ฝาท้ายมันก็จะปิดอัตโนมัติเลย
อ๋อเอ๊ะแต่ถ้ามันปิดแบบนี้มันยังไม่ได้ล็อกใช่ไหมมันก็แค่ปิด
ยังไม่ได้ล็อกครับ ยังไม่ได้ล็อกครับ
อืม
อันนี้เราก็สามารถกดล็อกจากรีโมทได้
ก็คือ
ทีนี้เราเข้ามาดูภายในกันดีกว่าครับ
นี่เดี๋ยวขอพูดไฟท้ายหน่อยไฟท้ายตอนนี้เดี๋ยวนี้เขานิยมไฟท้ายแบบนี้นะเป็นเส้นสีแดงอะไรเนี้ยยาวเลยไฟท้ายสวยนะรุ่นนี้ดูแล้วไฟท้ายสวย
ตรงนี้เขาดีไซน์มาเป็นแบบ global platform เลยครับอาแล้วก็จะเป็น standard เหมือนกันทั่วโลกที่เราคุยกับเขามาแล้วเมื่อกี้นะครับ
ค่ะใช่ใช่ใช่ ค่ะ ใช่
ม่านบังแดดด้านหลัง
อือฮึ
สามารถถอดออกได้
อืม
นะครับ เมื่อก่อนเราจะใช้ดึงบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
สิ่งที่เขาทำตรงนี้มาเนี่ยเขาบอกว่าเพื่อที่จะเพิ่ม space ในการวางของ
ค่ะ
สมมติถ้าเกิดคุณมีของชิ้นใหญ่ที่วางสูงเนี่ย
อืม
คุณก็ถอดตรงนี้ออกได้
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ม่านบังแดดใช่ไหมเป็นแบบบังของ
นะครับ อ่าทีนี้บังสายตา
อ๋อนี่บังสายตานะ
เวลาเวลาปิดอย่างเงี้ยครับอ่าผมจะขออนุญาตอย่างนี้แล้วกันแป๊บหนึ่ง
อ่า เออนี่ก็คือที่บังสายตาอ๋อเวลาเราเก็บของนะ
เก็บของเวลาคนจะมาส่องเนี่ย
แล้วจะได้คนเขามองไม่เห็นส่องไม่เห็น
มันจะมีมองไม่เห็นนะครับ มองไม่เห็นว่าเรามีอะไรเก็บไว้อยู่ตรงนี้บ้าง
อ๋อเออใช่
แต่เราสามารถถอดออกได้
ค่ะเดี๋ยวนี้เป็นแบบแมนนวลเลยนะ
ครับผม
ก็คือใช้
ก็ออกแบบง่ายดีครับ ใช้งานง่ายแล้วก็สามารถที่จะถอดเก็บได้สองข้าง
อืม รู้สึกเขาทำ
นะครับ แล้วตัวนี้สามารถพับได้ด้วยนะ
เหรออ๋อ
เขาบอกว่าสามารถพับได้ เวลาใส่ก็ง่ายๆครับ ดันซ้ายขวานะครับแล้วก็ดันอันนี้
รู้สึกอุปกรณ์เขาก็ทำแบบดูดูดีนะ
อ่าใช่ครับ
อืม
ดูครับอ่าลองถอดดูครับอ่าสูงประมาณร้อยห้าสิบกว่าๆจะเอื้อมถึงไหม
เหรอ <chuckles> ร้อยห้าสิบห้าแต่จริงๆแล้วมันสามารถที่จะกดลงใช่ป่ะ
มันสามารถเลื่อนลงมาได้ใช่ครับ
อ่าเราก็กดลงมาอีกนิดหนึ่งโอเค
อ่า กดมาแล้วก็โฮได้นะอันเนี้ย
แล้วก็โหได้เมื่อไม่ไม่อย่างนั้นเนี่ย
มันต้องเอื้อม
เออใช่ต้องเขย่ง
มันต้องเอื้อม ดึงดึงลงมาได้เลยครับอ่า
เออ
อ่า
โอเค
แล้วก็ซ้ายขวานี่ก็ดันซ้ายดันขวาออกมา
อ๋อเหรอ
อันนี้ก็สามารถใส่ได้ง่าย ๆ ครับ
ค่ะ
ใส่กลับก็ดันกลับเลย
อือฮึ
นะตัวนี้ปึ๊บอืม
อ๋อ โอเคโอ้ยเนี่ยดันกลับอ๋อแต่นี่ถึง
อันนี้เป็นล็อก อ่า
อือฮึแต่นี่ถึงความสูงเราไม่ได้นี่เราก็กดเมื่อกี้
ใช่ครับ
กดลงมาให้ลงมาต่ำนิดนึงแล้วเราก็สามารถที่จะ
ใช้ตัวนี้ เอื้อมได้
เอื้อมไปถึงได้ถ้าไม่อย่างนั้นให้เขาเปิดสุดนี่ต้องเขย่ง <chuckles> ไปเลย
อ่า
อ๋อนี่ก็สะดวกสบายนะสำหรับ
ใช่ครับ แล้วตัวนี้ก็มี safety อยู่แล้วครับอ่า
ถ้าความที่ไม่สูงมากเออ
อ่าตอนนี้ดันกลับแต่สมมติถ้าเกิดมามีอะไรกีดขวางปุ๊บ
ใช่ใช่ อืมค่ะเออได้
อ่า มันก็จะดันกลับนะครับ
ใช่ อืม
เขามี
<chuckles>
ชิ้นส่วนอีกสองชิ้น
อ่ะ
มันคืออะไร
อ่าโอเคเดี๋ยวตามไปเลยชิ้นส่วนนี้ไม่ได้ใช้ด้านหลังนะใช้ด้านในรถ
ตามมาดูดีกว่า ครับผมอ่า
ค่ะ
ผมขออนุญาตถือออกมาเลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปกันภายในด้านหลังกันดูครับ
รู้สึกมีอะไรให้เล่นเยอะนะ <chuckles> อ้าวนี่ก็เปิดขึ้นง่ายๆนะที่เปิดอยู่ตรงด้านข้างค่ะ
โอ้แต่ว่าเวลาก้าวเข้ารถนี่ยกขาสูงเหมือนกันนะ
<laughs> ต้อง
นี่ขนาดสูงร้อยเจ็ดสิบยังยกอยู่
ต้อง ต้องสูงขึ้นมานิดนึง
ก็ต้องก้มหัวมาหน่อย
แต่ เหรอแต่อาไม่ต้องก้มเลยนะเราก็ขึ้นได้ง่ายเลย
ผมกลัวติด
เหรอ
นะครับ
เออมันก็ขึ้นมาก็สบาย
คันนี้เข้าเอามานั่งนะอาผมว่ามันกว้างกว่ารุ่นเดิม
โอ้โห กว้างกว่า
อ่ะเดี๋ยวเรามาเฉลยอันนี้กันก่อน
กว้างกว่า เหรอ
นะครับในรุ่น RS หรือว่าในรุ่นตัวท็อปเนี่ยนะครับ
อือฮึ
มันจะเป็นกระจกแบบ panoramic นะครับแต่ว่า
อืม ใช่
ไม่มีหลังคาอ่าไม่มี
ไม่มีม่าน
หลังคาที่เป็นเป็นม่าน
มัน อ่าใช่
อ่า อันเนี้ยมันมาเป็นกระจกอย่างเดียวเลย
อือฮึ
สิ่งที่อยู่ตรงนี้มันคือม่านครับ
ค่ะ
มันคือม่านนะครับแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนคือฝั่งไหนนะครับมันจะมีอยู่มุมล่างด้านนี้
อือฮึ อืมเขามีเขียนไว้ปะ
นะครับเขียนไว้อยู่ครับ
โอเค
เอฟ อาร์ ด้านขวานะครับแล้วก็อันนี้ก็คือด้านซ้าย
อ่า อืม
นะครับ
อืม
วิธีการใส่ครับ
ค่ะ
เขาบอกให้ดูลูกศรนี่มันก็จะมีลูกศรอยู่
อ่ะ
ว่าใส่ด้านนี้เข้าไปด้านหน้าอ่า
อืม
ปึ๊บแล้วก็ติดเนี่ยเนี่ยครับอ่า
ค่ะ อืม
ปึ๊บแป๊บนะครับฝั่งด้านนี้ครับอ่า
อืม อืม
เราก็ขออนุญาตนะครับ
อืมโอ้เรามีหนุ่มมาด้วยก็ดีอย่างจริงทำเองก็ได้นะเนี่ย
เออ เออแล้วก็เวลาถอด
นี่นี่นี่อันนี้คืออะไรเนี่ย
เวลาถอดเนี่ยครับอ่าเวลาดึงมาก็คือเราเลื่อนเลื่อนแล้วก็ดันลงมา
อ่า อ๋อนี่ไงก็ถอดได้
ถอดได้
อ๋อจะขึ้นไปก็โอ้
อ่าอะไรอย่างนี้นี่ก็คือกิมมิค
นี่เอง เหรอ
แล้วอีกอันหนึ่งครับที่มีกิมมิคอยู่
อืม
นะครับก็คือตัวไฟนะครับ
อืมไฟสวยนะเนี่ย
ไม่ไม่มีสวิตช์นะครับ
อ้าวแล้ว
ตัวนี้ไม่มีสวิตช์
อืมแล้วเปิดไง
วิธีการเปิดจิ้มเข้าไปเลยครับอ่า
อ๋อ
เปิดปิดใช้ตรงนี้เลย
โอเคสัมผัสสัมผัส
อ่าเป็นระบบสัมผัส
ใช้นิ้วสัมผัสโอเคค่ะ
นะครับ แล้วก็ตรงเบาะตรงนี้นะครับที่เท้าแขนก็สามารถดึงมาเป็นที่วางแก้วได้
เอ๊ะ ค่ะ อ๋อเปิดเข้าไปข้างหลังไม่ได้
ไม่ได้ครับอันนี้ก็จะคือเบาะพับได้เป็นแบบ utility ของเขาจุดขายของเขาคือการพับเบาะนะครับมาตั้งแต่ตัว
อ่ะ
Honda Jazz แล้วก็คือตัว Alta Seat นะครับพับได้หลายรูปแบบเลย
อืม ไม่ไม่ใช่หกสิบสี่สิบนะอันนี้พับได้หมดเลย
อ่าหกสิบ หกสิบสี่สิบครับ
หกสิบสี่สิบแต่เรียบ
เรียบครับเรียบครับ
ลาบไปเลย
ลาบไปเลยแล้วก็เบลต์ตรงกลางจะอยู่ตรงนี้นะ
อ๋อนั่งได้สามคนสิ
อ่าล่างข้างหลังสามก็คือห้าที่นั่ง
อืม
นะครับตรงนี้ก็เบลต์ดึงลงมาแล้วตรงนี้ก็มีช่องเหมือนช่องตัวพัดลมระบายในเรื่องของแบตเตอรี่
ค่ะ อือฮึ
นะครับ
ค่ะ
มีแอร์ด้านหลังด้วย
อ๋อแล้วก็ช่องอะไรเอ่ย
อันนี้ที่วางของ
อ๋อที่วางของไม่มีช่อง ยู เอส บี เนาะ
อ่า ยู เอส บี ตรงนี้ครับอยู่ใต้แอร์มีมีสองีช่องครับ
มีนะอ๋อม มีช่องเสียบ ยู เอส บี อีกสอง
แล้วก็ตรงนี้ครับย้ายที่วางแก้วปกติจะอยู่ด้านล่างนี่ย้ายมาข้างบนแต่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นแบบขนาดเล็กแก้วกาแฟร้อนอ่ะพูดง่ายๆแล้วก็ขวดประมาณขวดเจ็ดบาทขวดเล็ก
ขวดเล็ก อืม
นะครับ
อืม
มีซับวูฟเฟอร์อยู่ตรงนี้
อืมซับวูฟเฟอร์อยู่นี่
ที่เห็นอยู่ตรงนี้ นะครับ มี belt สามารถปรับสูงต่ำได้ทั้งสองฝั่งนะครับ
อืม
อ่ะ เดี๋ยวเราย้ายไปดูตอนหน้ากันครับอ่ะ
อันนี้ดูไอ้ที่จับตรงนี้สวยนะเนี่ย
อืม นี่
ที่จับประตู
นะครับ
ไอ้ตรงเนี้ยเป็นโครเมียมเลย ดูใหญ่ดีมันดูแข็งแรง
ครับผม มาดูฟังก์ชันก่อนที่ผมจะขึ้นรถแล้วกันนะครับ โอ้ อันนี้สะดุดตาผมมากนะ ปิดช่องอากาศนะ ปิดช่องแอร์ ว่าจะให้เป่าหรือไม่เป่านะครับ ตรงนี้นะก็จะเป็นเหมือนกับเสียงนะครับ แล้วก็ตัวนี้คือเปิดฝาท้ายตัว traction แล้วตัวนี้น่าจะเป็นกล้องนะครับ เดี๋ยวผมต้องลอง on ดูนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ แล้วก็เป็นแบบวงกลม แล้วก็ตรงนี้เป็นสี piano black นะครับ วงเล็กกำลังดีเลยทีเดียว ตรงนี้เป็นแตรนะครับ มี Cruise Control เป็นแบบ Adaptive ด้วยนะครับ แล้วก็มี Lane Keeping นะครับ พร้อมช่วยระบบดึงกลับมาด้วยนะครับ ตรงนี้ ด้านข้างนะครับ แผงตรงที่เท้าแขนเป็นแบบ soft touch นะครับ แล้วสีเดียวกันนะเบาะนะ มีการเดินด้ายนะครับ มีการเดินด้ายแดงติดเอาไว้นะครับ ปรับได้ทั้งหมดขึ้นลงนะครับ เดินหน้าถอยหลังแล้วก็พนักพิง หกทิศทางนะครับ ยกขึ้นยกลงได้นะครับ พวงมาลัย ขึ้นลงได้นะครับ
อ่า
ดึงเข้าดึงออกได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น push start นะครับ ขออนุญาตลองนี้นิดหนึ่ง กดตัวนี้
โอ้เงียบนะอืม
อ่ะมี ยู เอส บี ข้างหน้า สอง จุดนะครับ
ไม่มีด้วย
มี Wireless Charger ด้วยนะครับ
มี wireless charge อือ
อันนี้ก็แยกออกมา แอร์เป็นออโต้ แล้วก็แยกฝั่ง
ซ้ายขวา
ซ้ายขวา
ช่อง ยู เอส บี แยกเลยอะซ้ายขวาเหมือนกัน
อ๋อแอร์ไม่แยกครับอ่ะ
แอดที่เดียวอ่า
แอร์ฝั่งเดียวคุมได้นะครับ
ฝั่งเดียว
ไม่แยก
ไม่แยก
มีไฟอยู่ตรงกลาง ตรงนี้ก็จะเป็นคุมเลยต่างๆ
ช่อง ยู เอส บี สองช่องเลย
สองสองช่อง
ซ้ายขวาแยกกันไม่แย่งกันละ
ครับผม อันนี้เป็น ปรับแสงหน้าจอนะครับ ตัวมิเตอร์
อืม
ช่องแอร์นี่ผมชอบมากเลยอะตรงเนี้ย
อืมไม่ใหญ่มาก
นะ แล้วก็ถ้าเกิดปิดก็คือหมุนลงมาข้างล่างนะครับ
อืม เออสวิตช์แบบเปิดปิดง่าย
มีไฟ แล้วก็ตรงนี้
อันนี้ นี่นี่นี่
นี่ตรงนี้หลังคาที่เป็นแบบซันรูฟอันเนี้ย
ค่ะ ปิดได้
ปิดได้
จะเอาด้านหน้าได้ ใช่ไหมด้านหน้านี้ใช้ มือ
ใช้มือใช้ใช้ manual หมดเลยครับ
ใช่
แล้วก็ ตรงนี้ก็เหมือนกับน่าจะสั่งเป็นแบบ voice command ได้นะครับ มีปุ่มอยู่
เหรอ
นะร้านนี้ก็ไฟ
อืม
นะครับ โหมดขับขี่นะครับ ก็มาปรับได้อยู่ตรงคันเกียร์เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นมีทั้งหมด สาม โหมดนะครับ ก็คือ Eco นะครับ ตัว Econ เนี่ย Normal แล้วก็ตัว Sport นะครับ แล้วก็ อี วี ล้วนนะ ผมไม่เห็นปุ่ม นะครับ อ่า ผมไม่เห็นปุ่มว่าได้หรือเปล่านะ อันนี้ยังไม่มีมา
ไม่ ไม่น่าจะได้
แล้วครั้งแรกครับของทาง Honda ที่ใส่ตัวระบบ Hill Descent Control นะครับก็คือระบบช่วยลงเขา
อือฮึ
ตัวนี้มีมาให้
อืม อืม
นะครับ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าครับอ่า แล้วก็มีเบรกโฮให้ด้วยครับ
ค่ะ ใช่แต่เขาบอกว่าคันนี้เขามี Honda Sensing ครบเลยนะ
ครบทุกอย่างครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเตือนการชนด้านหน้า หรือแม้แต่ว่าเราจอดติดไฟแดงอยู่หรือว่าติดรถติดอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราเล่นมือถือหรืออะไรก็ตามแต่
อืม
ข้างหน้าเคลื่อนไปแล้ว อันเนี้ยมีเสียงเตือนให้เราด้วยว่ารถข้างหน้าเคลื่อนไปแล้ว
อืม อืม
อันนี้ก็บอกเราด้วยนะครับ เอ่อ ตรงนี้
ไม่
ช่องเก็บของนะครับเล็กนิดเดียว
เออช่องยูเอสบีไม่ต้องมีแล้ว เพราะว่ามีด้านหน้าด้านหลังครบแล้ว
เอ๊ะผมหาอันนี้ไม่เจออีกอันหนึ่งก็คือตัว
ตัวอะไร
outlet อ๋อ นี่คันเกียร์บังพอดีเลยครับตำแหน่งก็คือตัว
อือฮึ Outlet
outlet อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัว สิบสอง โวลต์นะครับ ก็เสียบอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม อืม
นี่แล้วผมก็ย้ำอีกทีหนึ่งนะ
อืม
wireless charger wireless charger
ชาร์จ charger ค่ะ
ต้องมีปุ่ม on off อยู่ง่ายๆอยู่แบบนี้ นะ
อ๋อ
ว่าอื่นเข้าไปแล้วหาไม่เจอทุกอันเหมือนจะเป็น standard มาอ่ะผม
อ๋อก็คือว่าถ้าเราจะ
เปิดแล้วปิด
เปิดเราจะชาร์จเราก็เปิด on
ใช่ อ่ะ
ไม่ชาร์จก็ปิดอ่ะ
ของผมใช้ได้นะครับ
อืม
อ่า
อืม โอเค นี่ติดละ แสดงว่าแบตกำลังจะหมด
อ่าใช่ครับ เนี่ยอ่าขึ้นแล้วครับ
อืม
หมุนหมุนก็จะมีไฟเตือนสถานะในการชาร์จ
อืม อืม
แต่ว่าของผมเนี่ยใช้เคสหนาผมก็ต้องถอด แต่ถ้าเกิดเป็นเคสแบบบางหน่อยแบบใสหน่อยก็วางได้เลย
อ๋อ ไม่ต้อง แล้วก็เกียร์
เกียร์นะครับ P R N D ตัว
อ่า
B ก็คือตัวชาร์จเข้าแบตเตอรี่ให้ไฟมันชาร์จเยอะขึ้น
อือฮึ
นะครับ
อ่ะ แล้วตัวตัวนี้เขามีตัวพวก
ตัว
paddle shift อะไรนะ
มี paddle shift ให้ครับ R
paddle shift มีนะ
ครับผม
อืม
อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับ
นี่แล้วที่วางแก้วเขาดีนะเนี่ย
มีที่ล็อก
เออมีที่ล็อก
อ่า
มีที่ล็อก เนี่ย ปกติเราก็วางไปงั้นแล้วนะ อันนี้แบบล็อกมีที่ล็อกได้
หน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนนะครับ
อืม
ก็สามารถเลือกอะไรต่างๆ โหมดต่างๆได้นะครับ มีแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็มีตัว Honda Connect
อืม
นะครับ สามารถ sync กับมือถือระบบแอปพลิเคชันของทาง Honda ได้ด้วย
อืม
นะครับ เดี๋ยวไปปิดท้ายตรงเครื่องยนต์ เราไปดูเครื่องยนต์กันแล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าแรงม้าแรงบิดมอเตอร์กำลังเท่าไหร่บ้างครับผม อันนี้ก็จะเป็นห้องเครื่องของทางตัว HRV นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ ก็จะมีตัวอินเวอร์เตอร์มีอะไรอยู่รวมกันไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้ แต่ว่า ไหนๆแล้วเขามีแบบจำลองมา เราไปดูแบบจำลองการทำงานของตัว EHEV ก่อน ตัว EHEV เนี่ยเราอาจจะเห็นมาจากในตัว City แล้วอะไรแล้วเนี่ย คราวนี้มาลองดูกันอีกทีหนึ่งก็ได้ครับเขาก็จะมีการจำลองต่างๆนะครับ วงจรใน เรื่องของการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ ก็จะมีมา ต่างๆ โดยตัวของ HRV นะครับเขาก็จะมีมอเตอร์อยู่ สอง ตัวนะครับ โดยทั้ง สอง ตัวเนี่ย นะครับ ตัวแรกเนี่ยจะทำหน้าที่สร้างกระแสไฟฟ้าหรือว่าตัวมอเตอร์ generator นะครับ แล้วก็มอเตอร์ที่ทำหน้าที่ในเรื่องของการขับเคลื่อนล้อนะครับ หรือว่ามอเตอร์ drive นะครับ กับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ เป็น Atkinson Cycle Double Overhead Camshaft หรือว่า ดี โอ เอช ซี นะครับ i-VTEC สี่สูบ สิบหก วาล์วนะครับ แล้วก็เกียร์แบบ อี ซี วี ที นะครับ ตัวนี้นะครับมอเตอร์ สอง ตัวนะครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็เคลมในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็มีการปล่อยค่า ซี โอ ต่ำมากนะครับ เพียงแค่ เก้าจุดสี่ กรัมต่อกิโลเมตรครับ เนี่ยนะครับ กำลังจำลองอยู่ครับ อันนี้ก็คือตัวลูกสูบสีส้มๆเนี่ยนะครับ เหมือนลูกสูบกำลังเคลื่อนอยู่นะครับ ผลักดันไปให้กำลังไฟถ่ายไปที่ล้อนะครับ ส่งเวลาเครื่องยนต์ปั่นนะครับ ปั่นมีกำลังงานก็จะส่วนหนึ่งก็จะเก็บไปที่แบตเตอรี่ อันเนี้ยพอสีฟ้าอย่างเงี้ย มันเหมือนกับจะใช้ว่าพลังของมอเตอร์ อันนี้มอเตอร์กับตัวเครื่องยนต์ทำงานพร้อมกัน อ่า อันนี้ก็จะเป็นแบบจำลองดูง่ายๆนะครับ ตัวนี้ไฮบริดอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ช่องประตูตรงแถวสองตรงนี้บริเวณตรงนี้มันจะมีระบบระบายอากาศนะครับ เพื่อระบายความร้อนของแบตเตอรี่เพื่อยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ให้มันมากยิ่งขึ้นครับ ทั้งหมดนี้ครับก็คือตัว The All New นะครับ HRV E:HEV ซึ่งมีทั้งหมด สาม รุ่นย่อย แต่รุ่นที่เอามาโชว์ในวันนี้เนี่ยมีแค่ สอง รุ่นก็คือรุ่น RS ที่เป็นตัวท็อป แล้วก็ตัว อี แอล ซึ่งเป็นชุดแต่งพิเศษเข้ามาด้วยก็คือชุดแต่ง Modulo เข้ามานะครับ โดยสีที่เราจะเห็นกันเนี่ยอย่างตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวมุกนะครับ ด้านนู้นจะเป็นสีขาวธรรมดานะครับ ตัวกลางจะเป็นสีแดงหลังคาดำนะ แล้วก็จะมีสีเดียวกันอยู่นี้ ก็คือตัวอย่างสีที่เรามาดูกัน ส่วนในเรื่องของราคาเขายังไม่บอกเราครับอา
ค่ะ ก็ต้องรอก่อนนะคะ ราคาค่ะ
ส่วนข้อมูลทุกอย่างนะครับ จะออนกันวันที่ ห้า นี้นะครับ ห้า พฤศจิกายนตอน สิบ โมง ก็จะมีรายละเอียดสเปคต่างๆ
ค่ะ
อย่างละเอียดก็เดี๋ยวรอดูได้ในเว็บไซต์ของ CarOnline
ค่ะใช่
นะครับผม แล้วก็ทั้งหมดนี้ก็คือ
ค่ะ
The All New HRV E:HEV ครับ
ตัว เพราะว่านี่เขาเปลี่ยนแปลงใหม่หมดเลยนะ
ใช่ครับ
ทั้งทั้งคันไม่ได้ไม่ไม่ใช่เฉพาะเป็นไม่ได้เป็น minor change นะ เป็น body change เลยค่ะ
ช่องทางการติดต่อนะครับ ก็อย่าลืมครับ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์ออนไลน์ ดอท เน็ต นะครับ Facebook Fanpage CarOnline นะครับ แล้วก็ YouTube ครับ CarOnline Radio แล้วก็มีรายการวิทยุครับ ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะครับ ทุกวันเสาร์เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมง
ค่ะ
ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยครับ
ค่ะ นะคะ แล้วพบกันค่ะ